วันนี้จะมาแนะนำนะคะ 4 หัวข้อเกี่ยวกับกลุ่มลูกค้าที่นำรถยกไฟฟ้าไปใช้ในห้องเย็นค่ะ ข้อแรกนะคะ อุณหภูมิที่ใช้ ถ้าสำหรับห้องเย็นนะคะ เราต้องทราบก่อนว่าอุณหภูมิเนี่ยติดลบประมาณกี่องศา ถ้าติดลบ 15 องศาขึ้นไปนะคะ อันนี้คือต้องเน้นย้ำเกี่ยวกับการดูแลเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าค่ะ พวกแบตเตอรี่ค่ะ พวกตู้ชาร์จหรือว่ากล่องชาร์จนะคะ อาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึง ส่วน 2 ค่ะ ลักษณะการทำงานจะเป็นการแบบเข็นเข้าหรือว่าเข็นออก หรือว่าจะเป็นการจอดแช่ข้ามคืนอย่างเงี้ยนะคะ การทำงานในห้องเย็นที่ติดลบนะคะ จะไม่แนะนำให้จอดแช่หรือว่าจอดค้างเอาไว้ข้ามคืนนะคะ เพราะว่าจะทำให้ตัวระบบไฟฟ้าตรงนี้ค่ะ มันมีปัญหาได้นะคะ ส่วน 3 ค่ะ การดูแลและทำความสะอาดเกี่ยวกับพวกตู้ชาร์จแล้วก็ระบบไฟฟ้าที่ตัวเครื่องนะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วค่ะ ควรเปิดตัวเช็ค แล้วก็นำตัวรถอะค่ะมาจอดเอาไว้ที่อุณหภูมิปกติ เพื่อป้องกันไม่ให้พวกตัวระบบไฟฟ้านะคะช็อต เพราะว่าอุณหภูมิที่ต่างกันนะคะ ข้างในที่เป็นห้องเย็นเนาะกับข้างนอกที่ออกมานะคะ ตรงนี้มันจะทำให้กล่องชาร์จหรือว่าตู้ชาร์จด้านในอะค่ะ มันมีไอน้ำระเหยขึ้นมาได้ แล้วตัวไอน้ำตรงนี้ค่ะ มันจะทำให้ระบบตู้ชาร์จ หรือว่ากล่องชาร์จอะค่ะ มันจะมีปัญหา แล้วก็ 4 ค่ะ ถ้าเป็นลูกค้าที่จะใช้ในห้องเย็นนะคะ อันนี้สามารถแจ้งกับทางฝ่ายขายได้เลยเนาะ หรือว่าโดยปกตินะคะ ทางฝ่ายขายจะมีการสอบถามลักษณะหน้างาน หรือว่าการนำไปใช้หน้างานนะคะ อันนี้ลูกค้าก็สามารถแจ้งได้เลยว่าจะนำไปใช้ในห้องเย็นอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะส่งสินค้า หรือว่าระหว่างการจัดเตรียมสินค้าก่อนจัดส่งนะคะ เราจะทำการพ่นเคลือบกันสนิมให้ค่ะ ที่ตัวรถที่เสาของตัวรถเนาะที่เป็นโครงสร้างเป็นเหล็กอะค่ะ ตัวนี้มันจะพ่นเคลือบกันสนิมไว้ทำให้อายุการใช้งานก็จะยาวขึ้น แล้วก็ป้องกันอุณหภูมิที่เป็นห้องเย็นด้วยค่ะ